อ่าก็อยากทำเพลงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ทำ demo อยู่ใช่ใช่เกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในใจที่อยากจะสื่อสารออกมากำลังเขียนเป็นเพลง
ถ้าทำเพลงจะเป็นเวอร์ชั่นไหน
เพลงเพลงเพลงที่เออ
ก็
พี่ชออ๋อ
เพลงที่ทำนี่ทำกับค่ายไหนยังไงลูกหรือทำเองเลย
ยังยัง
ก็สื่อ กำลัง ทำ research
อ่า
ทำ research อยู่
แล้วว่า จริงจริงๆ step แรกคือทำทำ demo ก่อน สักแปดถึงสิบ สิบเพลงที่รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่แบบลุคอยากจะพูด อยากจะสื่อสารให้แบบ ให้กับทุกคน แล้วก็ถ้าทำออกมาเป็นเพลงจริง ๆ เราสามารถร้องไปเรื่อยๆ จน สี่สิบ ห้าสิบ ปีในอนาคต
อ่า
มันมันอยากจะเป็นเพลงประมาณนั้นที่แบบว่า ไม่ว่าจะเป็นลุคอายุ สามสิบ วันนี้หรือว่า หกสิบ อีก สามสิบ ปีข้างหน้าร้องเพลงนี้
ก็มาลองได้อ่า
ยังยัง touch คน
ก็คือเพลงเป็นที่จดจำเป็นเป็นเป็นที่นิยม
ได้
มันจะต้องเป็น
ตลอดกาล
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันจะต้องเป็นภาษาอะไรพี่
นั่นน่ะสิครับ
เออ
ตอนนี้ก็ตอนนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษอยู่
คิดอยู่ไหมคิดอยู่ไหม
เพราะว่าเขียนภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยถนัดมาก
อ่า อืม
แต่มันช่วยในการอ่ะแต่งประกอบเพลงไว้ก่อน แล้วค่อยเอาคนที่เก่งกว่าเราในการเขียนเพลงมาแปลให้
มาช่วยมาแปลอีกทีหนึ่ง
ใช่ หรือเป็นผสมก็ได้
อ่าก็อาจมีสามภาษาก็รอดู
ใช่ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษล้วน แปลเป็นไทยล้วน
เออ
นะ
เป็นผสม
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นด้วยอะไร
ล้วน ญี่ปุ่นอาจจะเข้ามาบ้างก็ได้
เออ
เตรียมไว้กี่เพลงนะครับ demo ของเรา
แต่แต่นี่คือเรา
ใครจะไม่ห้าม
เราตั้งใจจะทำด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มีค่ายไม่ได้มีสังกัดไหนมาทำให้หรืออะไรเงี้ย
ก็ไปเสนอค่ายไง
คือ
ใช่ก็คือทำ demo ก่อนแล้วค่อยเอา body ค่อยเอาสักสิบอันไปเสนอกับค่ายไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าอ่ะเราถนัดแนวนี้อยากจะทำกับลุค
อ่าเอาไปเสนอ นี้อ่า อ่า
อืม
ถ้าพี่หนุ่มมีทุนก็จะสนับสนุนน้องก็ได้ เออ
ได้ไหม
ได้
เอ
เอ
อ
อ
เผื่อพี่หนุ่มใจใจใจดี
ใจดี
พี่พี่ทำค่ายเพลงด้วยอะ
อย่าไปเชื่อพวกนี้
โอเคโอเคโอเคเป็นสปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์
เออ ลุกโอเคไหม
สปอนเซอร์เอา สปอนเซอร์เอาเอา
อ๋อเอาแล้ว
เดียวไว้แล้วเดียวไว้แล้ว
เออ เอาจับ
แสดงว่างบ เอ็ม วี
อู้ดีเลย
แรกก็คือ ร้อยล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณจะช่วยกัน
ได้อ๋อช่วยกันช่วยกันได้ได้ได้
ช่วยกันเออ
สุดยอด